กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆชาว FoodTravel.tv ทุกคน กลับมาพบกับผมเชฟปูในรายการใครใครก็เข้าครัววันนี้ครับเรามาทำเมนูง่ายๆเมนูนี้มีชื่อว่าซุปเห็ดข้นนะฮะ ง่ายมากๆแต่ก่อนเราจะมาทำเราไปดูส่วนผสมของเราในวันนี้ก่อนเลยครับ สำหรับส่วนผสมของซุปเห็ดข้นในวันนี้นะครับเริ่มต้นที่ นมสด เห็ดกระดุมหรือเห็ดแชมปิญอง ครีม น้ำสต๊อกไก่สูตรเข้มข้นนะครับน้ำสต๊อกไก่นี่คุณผู้ชมสามารถจะย้อนกลับไปดูในคลิปที่มีชื่อว่าสต๊อกไก่หรือ chicken stock ได้นะฮะ เนยจืด หอมใหญ่สับ เกลือ พริกไทยป่น กระเทียม แล้วก็ตัวสมุนไพรเนี่ยก็จะมีใบกระวานนะครับแล้วก็ ใบไทม์ซึ่งผมนำมาสับป่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ไวน์ขาว สำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ครับ เอาครับก่อนอื่นเรามาดูที่ตัวเห็ดก่อนนะฮะเห็ดเนี่ยเวลาคุณผู้ชมซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับอย่าไปล้างเด็ดขาดฮะให้ตัดโคนทิ้งแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่นะครับเช็ดในส่วนที่ มันมีจุดดำๆออกนะฮะหรือว่าพวกทรายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยเช็ดออกเท่านั้นทีนี้วันนี้ซุปเห็ดข้นนะฮะใช้เห็ด2แบบคือจะหั่นเห็ดออกมาเป็น2แบบ แบบแรกเนี่ยผมจะหั่นเป็นเต๋าก่อน อีกแบบหนึ่งผมจะซอยสาธิตให้ดู นะฮะ อันนี้แบบแรกที่จะหั่นเป็นเต๋านะฮะ หั่น ข้างก่อนแล้วก็ ขวางอีกที นะฮะ ทีนี้ก็จะได้เห็ด ที่ออกมาลักษณะเป็นลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้แล้วนะฮะ อีกแบบหนึ่งเราจะซอย นะฮะ โอเคพอคุณผู้ชมได้ เห็ดออกมาเป็นลักษณะ2แบบเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ไปดูในส่วนของขั้นตอนการทำกันเลยครับ เริ่มต้น ตั้งหม้อฮะ ให้ร้อน สาดน้ำมันมะกอกลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมใหญ่สับ เห็ดกระดุมนะฮะใส่ลงไป ผัดครับ ผัดแบบนี้ด้วยไฟต่ำๆนะฮะแล้วก็ให้มันเริ่มนิ่ม มีกลิ่นหอมผมจะใช้เกลือช่วยให้เจ้าตัวหอมใหญ่กับเห็ดเนี่ยนิ่มเร็วขึ้นนะฮะ เดี๋ยวรอเห็ดกับหอมใหญ่นิ่มแล้วก็ได้ที่แล้วมาดูต่อครับ ตอนนี้เห็ดกับหอมใหญ่ นิ่มได้ที่แล้วนะครับใส่ ใบไทม์สดที่สับลงไป แล้วก็ใบกระวานใส่ลงไป หลังจากนั้นใส่เจ้าตัวเห็ดที่ซอยสไลด์นะครับลงไป ผัดต่อ ระวังให้ดีนะครับอย่าให้ไหม้ ถ้ารู้สึกว่าแรงเกินไปก็ปรับไฟลงมาต่ำหน่อยครับหลังจากนั้นเนี่ย ใส่ไวน์ขาวฮะ เมื่อใส่ไวน์ขาวลงไปแล้วเนี่ย ผัดให้ไวน์มันงวดนะฮะเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดไวน์เนี่ยมันไม่งวด แห้งดีนะฮะ มันจะออกรสชาติเปรี้ยวฉะนั้นเราไม่ต้องการรสชาติเปรี้ยวของมันมากมาก ก็ผัดให้มันงวดเลย เสร็จเรียบร้อย กระเทียมฮะ เติม สต๊อกไก่ลงไปครับ ถึงขั้นตอนนี้แล้วพอเราเติมสต๊อกไก่ลงไปนะฮะเราปล่อยทิ้งไว้ให้น้ำสต๊อกไก่เนี่ยมันงวดลงไปสักหน่อยเพื่ออะไรครับเพื่อว่า รสชาตินะฮะมันจะได้เข้มข้นมากขึ้นนะฮะปล่อยมันให้งวดลงไปแล้วเดี๋ยว พองวดได้ที่แล้วเรามาดูต่อครับ น้ำสต๊อกเริ่มงวดดีแล้วผมทำต่อเลยฮะ ผมหนีบเอาเจ้าตัวกระเทียมที่เมื่อกี้ใส่ลงไปออก แล้วก็ไอ้ใบกระวานผมเอาออก หลังจากนั้นผมก็เติมนมลงไปฮะ เติมนมเสร็จเรียบร้อย เติมครีมลงไปฮะ ทิ้งเอาไว้จนมันเดือด ชิมรสชาติก่อน ระหว่างนี้นะครับระหว่างที่รอมันเดือดผมก็เติมเกลือลงไปอยากจะได้รสชาติ เค็มเข้มข้นขนาดไหนก็ ใส่เอาเลยฮะตามต้องการ เกลือกับพริกไทยเนี่ยไม่มีสูตรตายตัวที่แน่นอนแล้วแต่ คุณผู้ชมเลยต้องการแค่ไหนก็ใส่ลงไป สำคัญคือต้องชิมดูทุกครั้งที่เวลา เราเติมเกลือหรือพริกไทยเนี่ยใส่ลงไปทีละน้อยแล้วก็ค่อยๆชิมดู เคล็ดลับมีอยู่แค่นั้นฮะ หลังจากที่ รสชาติได้แล้ว ตัว ไอ ซุปเห็ดเนี่ยฮะข้นได้ที่แล้ว ผมต้องการให้ซุปของผมมันเงาขึ้นมาผมก็จะใส่เนยจืดนะฮะเนยจืดที่เป็นเนยเย็นลงไป ต้องพยายามคอยดูคอยคนอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ให้ เจ้าตัวซุปเนี่ยเดือดมากเกินไปเพราะว่าถ้าเดือดมากเกินไปไขมันเนยก็จะแตกออกมานะครับมันไม่รวมอยู่กับซุป แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ เริ่มจัดเสิร์ฟเลย เทใส่ชามซุป แบบนี้ พาสลีย์1ก้านแปะลงไป ครับ ทานคู่กับขนมปังกระเทียมจะทำให้ซุปจานนี้อร่อยได้เรื่องมากยิ่งขึ้น นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับซุปเห็ดข้น ทำง่ายมากๆนะครับแล้วถ้าคุณผู้ชมเอาสูตรของผมไปทำนะครับสามารถจะเข้าไปดูในอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเราได้เหมือนเดิมนะครับที่ foodtravel.tv สำหรับวันนี้สวัสดีครับ